ก่อน ไปลงไป
มาเลย
ไป
มาเลย
ลง
มาเลย
ไปถือเอาห้องบักลานะ ถือเอาห้องบักลานะ มันหู
แล้วไปต่อยอดมาไหนอีก
ผู้ไปต่อยอดจ้ะเนาะ ป้าบักลาเก่งเด้อ
ตัวนี้นี่
ดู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 
อะโต อ้าว
ถือคนละอัน
อันตัวตัวนี้
ห้ามถือเอาตัวนั้น
เออ เออ นะ
หนักก็ใช่ ไปไปลูกไป เฮ้ยสิถ่ายรูปให้งามๆนี่
ทำไมอยู่ปิดนะครับอย่าเล่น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 
<laughs> มันไปเห็นก็เห็นกล้องมันเห็นก็แล่นก่อน ลุงลุงพามา ขอพรเนาะอยู่วัด ป่ามหาโศกแม่เนาะ โศกโศกลาบลาบเนาะ แต่อยู่ผู้ว่าสิถ่ายรูปให้เพิ่นเพิ่นบ่ให้ถ่ายหาก็มาย่าง หาก็มาย่างเอง โดย บ่ได้ เขาบ่ได้ถ่ายรูปให้ป้าลุงเบิ่งซ้ำ นี่ผู้ เอาใต้ทูบใช่ไหมทูบอยู่ใช่ลูก ใต้ทูบใช่ไหม เรือ
ไหนนะ ไหน
ตัวนี้
มา
ดอกไม้สีเหลืองกับ ทูบธรรมดา
อ๋อเหลืออีกสองอย่าง เอาสีดำพุงดำ หุ่นเรื่องตัวนั้น ที่เข้าแล้วเข้ามา
โอ้โอ้โอ้ลูกข่อย ใช่ลุงหิบยังบ่มา ผู้ ร่มนะลูก แล่นแล่บานนี่ ตะกี้ให้อู้ <laughs> จะปวดแขน อืมแล่นปุ๊บล้มล้มล้ม ปะ นี่นี่ไว้ถาลุงผู้ลุงฮะกลับมา แล้วแม่สิพาไปถ่ายอยู่พญานาคเด้อถ่ายรูปอยู่พญานาคแล้วเนาะลูกลูกเนาะ มาลาจับลาจับ ครั้งแรกเนาะ ที่ได้มา เถื่อแรกเลยเฮาเคยมาจากเถื่อ เห็นแต่เขาเจ้ามา อ่ะบักหล่ายืนนี่ดู อ่ะยืนยืนยิ้มงามๆขอสิถ่ายรูป หล่ายืนดูยืนกับไอเทนแล้วเนาะ เฮ้ยอย่าไปหาไอเห็ดแน่นั่นลูก บ่เห็ดของเพิ่นนี่ พี่พี่ไปจูดธูปอยู่พี่ลูก อืม ใครแต่บรรยากาศดีมัน มาเด้อล่ะมาเด้อ ธูปสีเสียงก็ได้มั้งธูป เหลือสององค์บัดนี้
ตูเอาไปตูแม่ตู
จูดบ่ ทำดีตัวเองบ่
อืม ตัวเอง มาตู
มาเอาโซกเอาใส่เนาะ
ตู ตู
ฮึ ฮัลโหล พระสังกัจจาย
ดูกล้องด้วยครับ ตากล้องน่ะ
โรงเรียนสีเหลืองสนั่นอยู่เนาะ มา
ตัวนะ
ก็คือว่ามีปลาหนัง
มีอยู่หนึ่งจุดสองจุดสามจุด สี่จุดห้าจุดหกบ่หกหก หกจุดบ่ โอ้ทางหน้าทางย่างเขา เขาบ่ได้ถ่ายรูปให้ก่อนครับ
มานี่
มาน่ะก็ลูกจุดธูปก่อน
นะ
ย่างวัดแล้ว กินร่อน กินจนบ่เบิดพี่น้องเอ้ยถ้วย ถ้วยห้าสิบบาท ถ้าเป็นอยู่ไทย <laughs> อยู่ลาวเงินสามสิบพันกีบ อีหล่าสดสองคำ <laughs> ลูกชายก่อน เอาเทนในสูตรจะคำเทน
เป็นเหลือคำเดียว
เพิ่นก็กินก๋วยเตี๋ยวนำหมู่อีกนะ มาแม่สดให้มา
ตัวเอง อืมมาตัวเอง
อืม มันเจ็บบ่
แซ่บบ่ล่ะ ลูกชายข้อยก็แซ่บ เพิ่นก็หิวอีกได้ออกมานอกบ้าน เสียเงินหิว พู้นไอ้เทน ร่อน แต่เส้นมันเหนียวเนาะ เส้นคือเหนียว แบบในเรือนเรานะบ่ ฮะ แบบในเรือนเรานะบ่ อืมผู้ใดเขาเจ้าคือมารอบ คือมาน่ะดังแท้ แล้วออกหน่อยฮะบ่มีเงินจ่าย
ตัวนั้น
เสียงของ
มาม่าตัวน้ำมาเดียว อะอม
อมแหน่
มาม่า
ให้อมแหน่
ไป มา ไป
หายแมงวัน ยังบ่เบิดอยู่ไอ้เทนกะ อยู่ในวัดมีร้านเสื้อผ้าร้านอิหยังอีกนะ กินดิลูกกินดิ มันแห่ได้ลูกน้ำแห่ได้ ตังแม่พี่ แซ่บบ่ลูก
มาม่า บังกัด
คอยลูกคอย คือว่าอยากไปกินปิ้งไก่บักฮำ ปิ้งไก่บักฮำอยู่ในห้างเอ้ยในในรถ
มาจนนะ
อืมกินแล้วลูก พูพู ไอเทนกินจนมันจากเบิด เฮ้ยผักนะกินให้แม่เทนผักไปบ่กิน พายลุงกี้ทำบ่กินนะ เฮ้ยเสียดายได้สึกเลยพายลุงกี้แล้ว เอาลงตัวน้ำมันร้อนๆมันก็แซ่บ แดดออกมานะตอนนั้นมาฝนตก แม่ค้า แซ่บบ่ลูก ไปยังเทน ไปได้พี่น้องจ้าเนาะ